นี่คือคลิปต่อนะครับ คลิปต่อจากเจ้าเขียว ตอนนี้กลายเป็นเจ้าส้มแล้วครับ เจ้าส้ม แม่ชื่อน่าขนลุกมากเลย เจ้าส้ม วันนี้เราจะมาจัดการเจ้า วันวันนี้เราจะผ่านแล้วครับเหลือแค่เจ้าส้ม เจ้าส้ม จะยากไหมเนี่ย หลายตัวมาก นี่ คืนนี้ มา มาเลย พูดพร่ำทำเพลงอยู่นั่นแหละ สองร้อยซื้อแป๊บอุปกรณ์ กล่องพร้อม เฮ้ย น่ารักอะไปเจ้ากิน อืม มา หารถไฟเลย ตามหมู่เพื่อนไปดีกว่า ก็มีข้อดีนะครับ ถ้าเราตามตามหมู่เพื่อนไปเนี่ย เออไม่ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมตายในแมปกรีน คลิปหน้าผมอาจจะลงคลิปนี้อีกนะ คลิปนี้ผมทำภารกิจพลาด เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วย ช่องเปิดครั้งแรกนะ กดติดตาม กด กดกระดิ่ง กดไลค์เยอะๆเลย แล้วออกคลิปใหม่ๆ พรุ่งนี้ผมก็จะออกคลิปแล้วนะครับ เป็นคลิปเล่นเกมแบบนี้เหมือนกัน แมปบลูอีกรอบนึง ผมจะมากลับมาล้างแค้น ผมจะกลับมาล้างแค้นอีกรอบหนึ่ง